พริกอ่อนทอดอร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิ้นมากินแหนมหมูสามชั้นนะคะของครัวคุณพริ้งอีกแล้วค่ะทุกคนอร่อยมาก ก็คือถ้าเป็นแหนมเนี่ยมิ้นชอบของครัวคุณพริ้งมากเลยนะคะนี่เลยใส่พริกสดลงไปทอดด้วยนะคะนี่เลยของเขาจะให้มาเป็นชิ้นใหญ่แล้วมิ้นใช้กรรไกรตัดแบบให้แบบพอดีแบบประมาณนี้นะคะก็คือถ้าเราชอบชิ้นใหญ่ก็คือทอดไปทางชิ้นใหญ่เลยแต่มิ้นชอบแบบชิ้นอย่างนี้ค่ะ คือเขาให้มาเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ผักก็จะมีแค่แตงค่ะแล้วก็กับพริกนะคะ วันนี้นะคะจะมากินกับข้าวเหนียวค่ะมีหลายคนขอมาว่าอยากให้กินกับข้าวเหนียวนะคะจัดให้ค่ะปกติคือเราจะถนัดถนัดข้าวสวยไง วันนี้จัดข้าวเหนียวให้แล้วนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ฉ่ำๆนัวๆเปรี้ยวน้อย อร่อย ฉ่ำมากหมูสามชั้น พริกอ่อนทอดอร่อยอ่ะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ส้มตำไม่อร่อยนะคะ หน้าปากซอย เอามะละกออะไรมาเนี่ยไม่กรอบเลย ข้าวเหนียวที่มินไม่ค่อยกินเพราะอะไรรู้ไหมกินได้น้อยค่ะ เนี่ยห่อละห้าบาทมินก็อิ่มละบางทีไม่หมดด้วย หมูสามชั้นครัวคุณพริ้งฉ่ำๆเลยค่ะ โอ้โหกินร้อนๆแบบ อร่อยมาก แล้วชอบตรงที่มันไม่เปรี้ยวจี๊ดอะมันเปรี้ยวแบบน้อย เปรี้ยวกลมกล่อม มีรสชาติในตัวค่ะ กินกับพริกอ่อน พริกอ่อนอร่อยมาก พริกขี้หนูอะเผ็ดนะคะอันนั้นไม่เผ็ด วันไหนนะคะไม่มีกับข้าวนึกไม่ออกนะคะ มินก็จะเอา นี่เลย แหนมครัวคุณพริ้งนะคะ อันนี้ห่อหนึ่งนะคะที่ทอดอะทอดแล้วก็คือจะออกมาประมาณนี้ เอามาทอดแล้วก็ไปซื้อข้าวเหนียวข้างนอกค่ะขี้เกียจนึ่งเพราะนึ่งไปอะบ้านมินอะคือเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่นิยมกินข้าวเหนียวไง ทำไปก็ไม่มีคนกินไปซื้อเอาห้าบาทง่ายกว่า <laughs> อืม มินเคยละ เวลานึ่งข้าวเหนียวอะไม่มีใครกินเลยอืม มันก็เหลืออะไรอย่างงี้ ทอดหมูนะคะ ไม่น่ากลัวเท่าทอดพริกค่ะ ทอดพริกโอ้โห กระเด็นดีมาก หมูสามชั้นของครัวคุณเพียงเขาแบบตัดหนังออกไปให้แล้วนะคะ เวลาเราทอดอะมันจะไม่ค่อยดีด ดูมัน แป้งแบบนี้ เนี่ยเขาจะมีรสชาติในตัวนะคะ อย่างเงี้ยอร่อย ดูตอนทอดพริกมันแตกแบบระเบิด เครื่องเคียงนะคะ พวกผักอ่ะ กินเหมือนพวกไส้กรอก พวกขิง กะหล่ำ พริกสดเหมาะมาก เผ็ด เอาแตงมานี่เพื่อแบบลดกันเผ็ดนี่แหละ แล้วก็ไม่ไม่เหนียวด้วยนะคะ ฉ่ำแบบสุดๆเลยอะ ส้มตำซื้อมาขายไม่ออก เจ้าเนี่ยมิ้นเคยซื้อแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ย ตอนนั้นมิ้นก็กินไม่อร่อย แล้วทีเนี้ยมิ้นคิดว่าเอ้ยมันอาจจะคนเยอะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย สรุป กี่รอบก็รสชาติเดิม <laughs> เป็นคนมาตรฐานค่ะ อาจจะไม่ใช่รสชาติมิ้นไงส้มตำ เขาขายดีมากเลยนะ มิ้นก็เลยคิดว่าแบบ ไม่น่าจะเกี่ยวกับรสชาติแหละ น่าจะเป็นเพราะเราไม่ชอบรสชาติของเขา แล้วก็มะละกอของเขากรอบน้อย ที่มินซื้อส้มตำเขามาเพราะอะไรวะ จะไปซื้อข้าวเหนียวอย่างเดียวเกรงใจเขา ใครใครเป็นมั่ง เวลาไปซื้อข้าวเหนียวอ่ะ คืออยากได้ข้าวเหนียวแค่อย่างเดียวแหละ แต่ว่าไม่กล้าซื้อไง ก็เลยขอซื้อส้มตำด้วย ส้มตำโคกละสี่สิบบาท ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท <laughs> ลงทุนเยอะๆเพื่อสิ่งที่เราต้องการค่ะ ลงทุนสี่สิบเพื่อซื้อของห้าบาทที่เราต้องการ บอกเลยกินคู่กับพริกทอดคืออร่อยมาก เอาคลิปพริกอ่า เอาพริกขี้หนูนะคะ เผ็ดๆเนี่ยเอาไปทอดเลยค่ะ แต่ระวังด้วยนะ ดีดีใส่หน้า กินคนเดียวยังไงก็ไม่หมดค่ะ กินได้ทั้งบ้าน ถุงหนึ่งจะมีห้าร้อยกรัมค่ะ หรือว่าครึ่งกิโลนะ ตอนนั้นมีลงคลิปไป มิ้นบอกว่าห้าร้อยกรัม มีคนบอกห้าร้อยกรัมนี่กี่กิโล ห้าร้อยกรัมนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้แบบ จำนวนกรัมเนาะ รู้แต่แบบว่า คือ อร่อยมาก ข้าวเหนียวหมด อิ่มไปยันพรุ่งนี้จริงๆหนึ่งข้าวเหนียวห่อนึงอะ ข้าวเหนียวนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหอยู่ท้องสุดๆ กินแล้วไม่หิวอะไรอีกเลย ใครอยากกินแหนมครัวคุณพริ้งนะคะ เดี๋ยวมิ้นทิ้งพิกัดไว้ในตะกร้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ